เฮ้ยมันทำไมมาเอาสิทธิ์อะไรมาโบกรถวะกูงงมากเลยอ่ะ
ตอนนี้มาดูชายหาด เพราะว่าวันนี้วันที่13ฝนยังไม่ตกเลยอะปกติเนี่ย ทุกปีวันที่13ฝนตกเนาะ ที่ตอนเนี้ยเวลาประมาณ 4:02 นาที
เนี่ยมันโบกรถเนี่ย
รถข้างหน้า
โบกรถเอาไอ้โบกรถเอาตังค์เนี่ย
ถูก ทางเนี้ยจะมีคนหาทำเลกัน แล้วก็โบกรถเข้าไปแล้วเก็บตังค์10 20 30อะไรประมาณเนี้ย พอเห็นรถ แต่ว่ารถของเราก็เป็นรถ ทะเบียนกรุงเทพเนาะพวกกระโบกจะให้เข้าไปจอดไง เคยแหละ พอเข้าไปจอดปั๊บพอดีอีกคันน่ะเป็นรถชลบุรีไง ก็เอารถชลบุรีมา ก็บอกให้เราจอดเนาะแล้วก็เข้ามาเหมือนจะเก็บตังค์อะ แล้วบอกมาแป๊บเดียวก็เป็น บ้านอยู่ตรงเนี้ย ที่นี่ก็ไม่สบายใจเนาะเดี๋ยวมันจะหาว่า ขวางที่ทำมาหากินเราก็เลยออกไง แต่ตรงเนี้ยมีจริงๆนะคุณ ตรงเนี้ยคือกำลังจะขึ้นไปหาดวอน มีเก็บตังค์ด้วยนะค่าจอดอ่ะ ก็งงๆว่าถ้าเขาไม่มีเส้นใหญ่เนี่ยเขามาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าใครเป็นเส้นใหญ่ก็แจ้งมาที่ YouTube ด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> เนี่ยยืนโบกกันเป็นแถวเลยคุณดูดิเนี่ย ยืนเพื่ออะไรอะบอกให้รถกรุงเทพเข้าไปจอดหรือรถต่างจังหวัดว่างั้นเถอะ ไม่ได้แจ้งใครหรอกนะ แต่บอกให้ฟังเฉยๆว่าขนาดเราเป็นคนที่นี่นะ เราอยู่ที่นี่มีบ้านที่ ชลบุรีตรงนี้สวยจัง นี่คือ
เอาเรื่องเก่าให้เสร็จกันดีแหมพักกันนู่นละ
เดี๋ยวสิ ก็พอมันผ่านมาก็เอาไปซะเลยไงถ่ายไปหลายๆอย่างเลยไง
เด็กเขาก็ ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรกันแน่
ตอนนี้มาเข้าหาดวอนเนาะคือมันมีบางแสน ล่างกับ บางแสนเขาก็ไม่ได้บอกบางแสนบนเนาะแต่ตรงเนี้ยหาดวอนนภาเนี่ย กับ บางแสนล่างเนี่ย จะเป็นบางแสนล่างหรือหาดวอนนภาก็ได้ทั้งสองอันเนาะแต่ทางที่เราอยู่นู่นเราเลยขึ้นไปทางนู้นแถวแหลมแท่นนู่นน่ะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นบางแสนสูงบางแสนต่ำบางแสนบนหรอกนะ เนี่ยดูนี่สิ วันนี้วันที่13แต่ว่า ก็โควิดยังระบาดอยู่นะแต่เราก็ป้องกันตัวโดยการใส่แมสค่ะ ก็เลย มาขับรถแล้วก็ให้ดูแต่ว่าเราไม่สามารถเข้ากรุงเทพได้หรอกเพราะว่า ถ้าเข้ากรุงเทพ เข้าไม่ได้มั้ง เข้าได้แต่โดนกักตัวหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าทะเบียนบ้านเราบัตรประชาชนเราเป็น อยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ดอนเมืองไง
กรุงเทพ
ไม่รู้ว่าจะโดนกักตัวแล้วถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ที่นู่นแล้วออกมาอีกที่นี่จะมา ให้เรากักตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่า คน กรุงเทพถ้าไปที่อื่น จังหวัดอื่นเขาให้กักตัวไง โอ้แต่ว่าวันนี้ขับรถมาดูเฉยๆว่าคนเยอะไหมปรากฏว่าก็เยอะนะ ที่จอดรถไม่มีเลยคุณดูดิ สองข้างทางเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะ
จอดซ้อนคันด้วย
จอดซ้อนคันก็ยังไม่รู้ว่า จะมีที่จอดหรือเปล่าเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลยอะ
No parking
โอ้นี่อะไรเนี่ย โอ้ ข้างบนนั่นมีที่นั่งให้คนนั่งด้วยคุณ โอ้แต่เราเคยมาจอดแถวนี้นะแต่ว่ามันก็นานแล้วเนาะตั้งแต่ก่อนโควิดนู่นน่ะ พอเย็นๆหน่อยก็อยากจะมานั่ง เอาอากาศบริสุทธิ์ หาดวอนเนี่ยตอนเย็นกับตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะมีคนเยอะอยู่ แต่ถ้าเป็นหาด ทางนู้นน่ะทางแถวแหลมแท่นแถว ตรงนั้นเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ทั้งนานแล้วไม่รู้จักหรอก รู้แต่ว่าตรงนี้หาดวอนมันมีชื่อไงแต่ว่าที่นู่นไม่ได้บอกว่ามีชื่ออะไรอ่ะ ดู
คาม No parking.
เนี่ยแถวนี้เราเคย ตอนที่ตรงนี้เขายังไม่มีอะไรเนี่ยเราชอบมานั่งแถวนี้แหละเพราะอะไรแล้วแต่ว่าตอนนั้นนะเวลาที่เรามานะเรามาตอน ไม่เย็นมากแต่มันก็ร้อนจังอะแล้วก็
No parking.
นั่งเล่นกันแถวนี้เนาะ แล้วก็จนกระทั่งทุ่มสองทุ่มก็ออกแต่ก็เคยถ่าย YouTube เข้าไปแล้วแต่จำไม่ได้ว่าตอนไหนไง แต่ก็มีเยอะอยู่ล่ะ นี่ ตรงนี้
ไม่มีที่จอด
นั่นน่ะ คุณดูดิที่โบกอะว่าทางเข้าที่จอดรถอะ ทางนี้ถ้าเป็นฝั่งนี้เขาก็น่าจะเป็นของเอกชนแหละแต่ฝั่งขวาเนี่ยห้ามจอดเราก็งงๆอยู่อะ ว่าฝั่งขวาจอด แล้วเสียตังค์หรือเปล่าไม่รู้อะแถวนี้เคยจอดอยู่นะ แถวนี้ถ้าจะไม่เสียตังค์อะคุณลมแต่
ไม่เสียแต่เดี๋ยวนี่ต้องไปกลับรถก่อน
เพราะว่าเคยมานั่งแต่โอ้โหแต่เต็มมากแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเขา อะไรนะเช่า ถ้าเขา พักโรงแรมกันอะเขาก็คงจะ แต่เขาต้องจอด รถหน้าเฮีย เยอะอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย นี่4 โมงกว่าเอง4 โมงเย็นเนาะ วันก่อนมาน่ะคนยังไม่เยอะขนาดนี้หรอก แต่ก็ไม่ได้เตรียมอาหารมากินไง ก็เลย
วันนี้พอเตรียมมาปุ๊บ
พอวันนี้เตรียมมาปั๊บที่เต็มไม่สามารถนั่งได้อีกแล้วอะรู้สึกอุปสรรคเยอะมาก เต็มไปหมดเลย ไม่มีที่จอดเลยอะ แล้วก็จะบอกทำไมต้องออกมาพร้อมเขาเอ้า ก็ไม่เป็นเทศกาลน่ะคนเยอะเราก็สนุกด้วยยังไง
เออมันมีโควิดมาเยือนไง
เออโควิดมาเยือนเลยอยากออกมาเยือนกับมันไง ตรงนี้เป็นโรงเรียนโสตทัศนศึกษา ชลบุรีนะ เนี่ยเมื่อก่อนมาก็มานั่งเล่นแถวนี้แหละนี่ในตามถาดหาดวอนเนี่ย
No but no parking lot.
วันนาปาร์ค โอ้แถวนี้เมื่อก่อนนี้นะแถวเนี้ยไม่มีอะไรเลยแต่ว่านั่นก็ โอ้ย
แต่ลมมันดีมากเลยวันนี้
30กว่าปีแล้วอะที่แถวเนี้ยนะไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากแต่ว่า ตอนที่เรามาอยู่นี่ก็8 ปีแล้วเนี่ย ไอ้ฝั่งขวาเนี่ย ก็ยังไม่ได้ทำเขื่อนแบบนี้นะตอนที่เรามานั่งเล่นกันอะยังเป็นโขดหินอยู่แต่ตอนเนี้ยเขาทำเป็นไอ้เนี่ยมีที่นั่งด้วยอะดีจังเลยอะก็เลย อยากมานั่งเล่นไงปรากฏว่าถ้าจะไม่มีที่นั่งอะ แต่ว่าตรงเนี้ยลงไปเล่นน้ำไม่ได้นะเพราะว่ามันเหมือนไม่มีไอ้นั่นอะ
ไม่มีหาด
ไม่มีตลิ่งไม่มีอะไรอะเนาะ เขาทำเป็น คุณดูดิ ไอ้อะไรนะก่อไอ้เหมือนเขื่อนอะ กันน้ำ ทะเลเซาะอะไรอย่างเงี้ย ตอนเรามาตอนนั้นเขากำลังสร้างอยู่นะ แต่ตอนนี้เสร็จแล้วแหละโอ้แต่มันก็หลายเดือนแล้วนะ เนี่ยแถวนี้เคยนั่งอยู่ เคยนั่งเล่น
จอดนี่ได้ปะเนี่ย
ไม่ได้หรอกถ้าได้มีคนจอดเต็มไปหมดแล้ว เนี่ยตรงนี้เคยพาตัวเล็กมาเที่ยวด้วย เคยเข้ามาดู
ไม่มีแล้วต้องเลี้ยวแล้ว นู่นเป็นร้านอาหารและโรงแรมแล้ว
แถบนู้นก็ไม่มีใช่ปะ
ไม่มีแล้วนู้นเป็นประมงแล้ว
อ๋อเหรอ เนี่ยแถวนี้เคยมาถามนะเขาประกาศขายเนาะ แต่เราก็ไม่สู้ราคาหรอกพูดตรงๆมันแพงมันก็ไม่ได้แพงแต่ว่ามันเล็กแล้วก็ แพงอะแหละคือห้องนึงเนี่ย
นี่เราจอดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เขามีเจ้าของ โอเคอ่ะแค่นี้ก่อนนะ เพื่อนๆเดี๋ยวส่งเข้าไอ้นั่นให้เฟซไม่รู้จะได้หรือเปล่า
โกดังยา โกดังยาเหรอ
วันนี้วันที่13ฝนยังไม่ตกอ่ะรอฝนตกอ่ะ